สวัสดีครับ สวัสดี อันนี้พายังตอนแรงๆครับ ตอนแรงละ พายังเลาะเบิ่งสวนที่เราอัปเดตกันครับ หลายๆอย่างครับ อัปเดตกันมา มื้อนี้เดี๋ยว เลาะเบิ่งสิ่งที่ ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปครับ หลายๆอย่าง บ้านสวนเรา ค่อยทยอยปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพยายาม เลาะเบิ่งสิ่งที่ได้อัปเดต ปรับปรุงขึ้นไหมครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ครับ ตอนแรงๆครับ ตะเว็นค่อยแล้วครับ สวนเราครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งอัปเดต สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงครับ นี่ทุเรียนเฮากัน เอ่อเอามาวางไว้ก่อนครับ ปากก้นถุงออกเฮ็ดเป็น เนินไว้ครับ ทุเรียนอันนี้ทุเรียนเพาะเมล็ดครับ ลูกชายเพิ่นเพาะไว้ เริ่ม ใหญ่แล้วครับเพิ่นจะเริ่มรากเพิ่นจะเริ่มคด ต้องเอามาวางให้ปรับ กับ สภาพกับพื้นที่ก่อนครับ ลองเบิ่งก่อนครับทดลองปลูก มีสามต้นครับ ต้นทุเรียน แปลงผักเฮาก็ยังบ่ได้เฮ็ดครับเดี๋ยว ค่อยๆเฮ็ดไปครับ ต้นกล้วยหอมเฮาก็ พรวนดินให้เพิ่นครับเริ่มเขียวแล้วรดน้ำเพิ่น อันนี้ก็อีกต้นนึงครับต้นทุเรียน ต้นกล้วยหอมก็เริ่มใหญ่แล้วครับตอนนี้ รดน้ำเพิ่น ใบเริ่มพันนะถือน้ำ มันก็ต้น ต้นครับต้นทุเรียนเอามาวางไว้ครับ วางให้ปรับกับ สภาพดินก่อนครับ รู้ว่าดินมันสิ ไปนำกันได้บ่ครับพอดีดินเอามากองไว้ครับแล้วก็ เฮ็ดเป็นเนินไว้ก่อนครับ ไว้ อัปเดต ปลูกใหม่ครับ นี่ก็อีกต้นนึงครับมีสามต้นครับที่ปลูกเพาะเมล็ดไว้ อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนเหมือนกันครับอันนี้จะเป็นต้นใหญ่แน่ครับ ปลูกพร้อมกันครับแต่ว่าเพิ่นใหญ่บ่เท่ากัน แล้วก็วางไว้ตัดก้นหลุม เอาวางไว้ก่อนครับให้มันปรับสภาพ กับดินก่อน เดี๋ยวสักพักค่อยเอา ถุงดำออกครับนี่ อากาศครับ ต้นกล้วยต้น เฮาก็เริ่มอันนี้แล้วครับ เบิดหน้าฝนเพิ่นก็จะเริ่ม ใบเหลืองน้ำแน่ครับบ่ได้รดน้ำเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็อยู่ได้ครับกล้วย กับสภาพ ตามอากาศของเพิ่นครับ ต้นบักฮุ่งเฮาครับหดตัวมือเพิ่นก็ กำลังเขียวครับ ต้นบักฮุ่ง เอามาลงไหมครับปลูกไหม หลายๆพันธุ์ผสมกันจากพันธุ์หยังแหน่ ไปตลาดก็ซื้อมาเรื่อยครับเอามาปลูกไว้ทิ่มไว้ ต้นก็ ต้นนี้ก็ ย่าง สะดุดมันหักไปครับอยู่เหงามันแต่ว่าก็ เอาพันไว้แล้วก็ต่อขึ้นมาเอาดินเอาเพิ่นเพิ่นก็ยังบ่ตายครับยังยัง ยังอยู่ได้อยู่ครับต้นต้นนี้ครับ ต้นซุ่มใหญ่เพิ่นก็ ใบเหลืองครับตัวนี้ รดน้ำเพิ่น ต้นก็อันนี้ก็ บางต้นก็เขียวครับต้นนี้ เริ่มให้ผลผลิตแล้วครับนี่ หน่วยใหญ่แล้วครับ สามหน่วย ใหญ่ละ พอต่ำแล้วเอาไว้เฮ็ดเป็นพันธุ์มันครับ เตี่ยชุมแพครับเพิ่นว่าเตี่ยชุมแพเดี๋ยวเอาไว้สุกแล้วเอาเม็ดเพิ่นมาเพาะครับเดี๋ยวขยายพันธุ์ต่อครับ ตัวนี้จะงามครับ ดินเป็นดีมองนี่ ตรงนั้นเพิ่นจะดินสงสัยดินเข้มครับเคยเอาดินดำมาวางไว้เพิ่นก็ ข้างล่างเพิ่นจะเข้มเพิ่นก็ จะออกลวกใบมันลวกครับใบเหลือง ต้นนี้ เขียวเป็นหน่วยแล้วครับ เดี๋ยวเอา หน่วยสุกมันเอาเม็ดเห็ดพันธุ์ครับ ตากแห้งเห็ดพันธุ์เพาะต่อครับ อันนี้เป็นด้านหลังของบ้านสวนเขาครับ หลังครัวต้นกล้วยก็ตัดออกไปสองสามต้นแล้วครับ เพิ่นก็สุกไปนำแล้วก็ เกิดใหม่ก็มีครับ อ่าอันนี้อัปเดต ผัก พายครับ ผักกันจองนะครับตอนนี้เริ่มติดแล้วครับเริ่มเริ่มเขียว เริ่มเขียวแล้วเติมน้ำให้เพิ่นเริ่มเขียว เริ่มแตกใบอ่อนขึ้นมาแล้วครับ มันเป็นการทดลองปลูกครับ ปลูกครั้งแรก กันจองเฮา ก็เอา บัวสีมาวางไว้นะครับมันจะมีบัวเป็นสีสวยงามมา วางอยู่ผสมกันครับ อันนี้ก็ผักพาย เป็น อิงธรรมชาติย่างเข้ามาก็อาจเห็นผักพายก็เห็นดอกบัวสีสันสวยงาม ประดับบ้านสวนครับ อากาศยามแลงๆครับ ย่างเลาะเบิ่ง สวนครับ ไว้รถเข็นเขาครับ ไว้เข็น หญ้า เข็นดินครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์เฮาก็พร้อมครับพร้อมใช้งาน ย่างเลาะไปทางท้ายสวนครับ ไปทางท้ายสวน ครับตะเวนก็ ค่อยแล้วครับตะเวนค่อยลงแล้ว บรรยากาศบ้านๆครับบ้านสวน ตรงคลองนะครับคลอง อันนี้ปลาเข็งครับปลาเข็งปลาข้อน้อยครับปลาธรรมชาติครับเอามาลงลงไว้ครับ ก็อยู่ตามธรรมชาติ ใช้ผักตบลงจอก อันนี้ก็ปลาคาครับต้นคา คาเกษตรแดงใหญ่ต้องได้ตัดใบออก ใบเป็นกะ ช่วงหน้าฝนใบเป็นจะหลายครับ อันนี้จะเป็นคลอง คลองปลาคลองที่สองครับอันนี้จะเป็นคลองปลานิ่นปลาทับทิม ปลาตะเพียนครับปลากินพืชครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีต้น หญ้า ไปขอบขอบเพิ่นครับเพิ่นก็จะกินต้นไม้ต้นไหล ใบหญ้า เป็นการปกคลุมผ้าใบนำครับ ปกคลุมผ้าใบ บ่ให้ผ้าใบร้อน เลี้ยงแบบอิงธรรมชาติครับให้เป็นอยู่แบบคลองแบบธรรมชาติ มีต้นไม้มี ผักตบมี จอกครับ มีผักบุ้งให้เป็นเด็กกินครับเป็นปลากินพืชครับ มันจะอยู่บ่อนี่ครับ เลี้ยงไว้เบิ่งครับเลี้ยงสวยงาม ประดับบ้านสวนไว้ครับ ปลาคาสองฝั่งครับ ใบ เบิดหน้าฝนมันก็จะใบเหลืองนะครับ นี่ก็เป็นอีกบ่อนึงครับ ห่างออกมา อันนี้ต้นมะเมาครับมะเมา มะเมาภูพานนะครับตัวนี้ ปลูกไว้ อันนี้ก็จะเป็นคลองปลาดุกเขาครับ คลองปลาดุก มองไกลๆจะผักตบไหลนะครับ ตบ เปิดช่องไว้เพิ่นขึ้น กินเงี้ยครับ กินอาหารเวลาให้อาหารก็จะมาให้ช่องนี้ครับ ข้างๆจะมีผักตบ เป็นอยู่น้ำธรรมชาตินี่นะครับ จะผักตบก็ได้ บังแดดน้ำครับเพราะว่า ผ้ายางเขาปูผ้ายางครับบ่อเขาปูผ้ายางก็จะได้ บังแสงแดด ปูผ้ายางน้ำครับ จะเป็นเปิดไว้ช่องสองช่องครับ ให้เพิ่นขึ้นกินอาหารครับ อันนี้ก็ต้น มะละกอเตี้ยจุมแพเอามาปลูกใหม่ครับเพิ่มเติม อันนี้ก็ กล้วยไข่ครับ เอามาเพิ่นกำลังแตกหน่อออกมาครับเอาหน่อ นี่ปลูกไว้ครับ ปลูกต้นมะละกอเตี้ยจุมแพเพิ่มเติมครับ ปลูกเพิ่มเติม พอดอกกระเจียวเขาก็จะยุบแล้วครับ เบิดฝนดอกกระเจียวเพิ่นก็จะยุบลง อันนี้ก็ต้นฝรั่งรดน้ำเพิ่นกำลังแตกใบ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ คง อัปเดตให้ชมเพียงเท่านี้ครับ จั่งใดก็ฝากติดตาม ช่องของ นายพันบ้านสวน เพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิป อัปเดต ให้เบิ่งต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ